สบายดีเดอ้อพี่น้องว่าสุขสุขคนโอ้เล็บคือดำแต่ว่าหาก็ออกแต่ป่าหาเราไม่พี่น้องแล้วก็พาผีพาน้องเขามาเก็บใบายานางพี่น้องเลยใบายานางมาใส่แกงนอกไม้อยู่กลางดงพี่เดอ้อพี่น้องตอนนี้มีชาวคอมมานำสุดนี่เพราะว่าเอาหอกไม้มาส่งว่าอยู่เทียงแต่ตาคอมผนก็เลยมานำ มากระพอกข้อมแน่มนแม่นแล้วพจนนี่แล้วพจนนี่แหละที่ห้าคุดเมื่อปลูกเก็บยานางอยู่กลางดงเมื่อใส่แกงหน่อไม้ไหลถุงยาวน,น,นี่แหละวันห้าคุดแท้หน,นึ่แหละใบง่ โอ้นี่น่าห้อยเขาจะมาคุดอะไรอยู่ใเท้าหนึ่นฮึใช้ใช้าาหาบุ๋งก่อนพี่น้องเลยคันมีเครือหนึ่งซองเครือหรือว่ามีเป็นต้นในพันธุ์สีมีลหลายๆดอกจุ๊มๆกันดอกเอาตัวแก่หน่อยเด้อนี่นี่ ป้า,าตุ๊แดดจัดขนาดห้าก็มาแต่ห้านหน่อไม่อยู่หน้าดงอยู่หน้าป๋่ตะคอมเอาหอที่ื่ันแล้วพี่นอ้องโอ้ต่ากาลงตะคอมรับกูดจูดเลยนอนรับมานำหลดอาขึ้นเทิ่งรถตัวนั่งานลาง เียงใหญ่กระห้ากระตื่นคอยนอนนันรักจำนะกอให้กินยาขาวางเลยอากกินยาเขาวอาบน้ากระตุ่นนอนเย็น มาเบิ่งนํากันพี่น้องเราใหม่เฮาไปหามามื่อนี้จะได้หน่อยหลายปานใด เราไม่บม่ได้สอมพี่น้องเลยลายเติบเนาะหลังจากติดปอกแล้วสอมแล้วก็ได้เท่านี้ละพี่น้องพอดีได้แกงกับได้ต้มจำเจวกินกับขาวขาบหนึ่งเนาะต่อไปก็สี่พาผีพาน้องไปแกงเราไม่พี่น้องเลยลลางสามหนัเลยพี่น้องน้ำสุดท้ายเนาะ สุดท้ายก็ถือสามก้นหัวสมัมนตนใส่เกลือพี่น้องอันนี้เป็นข้าวเบืือไปน,น้องค้อมพี่น้องตำแล้วเรียบร้อยส่วนนี้เป็นน้ำยานาง นี่เองกับมือพี่น้องตีข้เบื้ไว้รอทาพี่นอ้องเดี๋ยวอาต้มน้ำมันซุกเดี๋ยวมันกระจืดพี่น้องเลย โอเอกับเยาวา์สั้นวัซซี่เลยพี่นอ้องจังไรเห็นผสมแมงมุมข,ข้อมเพดยังคือดำแทบจะ้ะส่วงดำหน้าเขาดำหน้านะพี่นอ้องเล็บเขาก็เลยมันเลือดออกมากรนะมเนาะแล้วก็เลยเห็นให้มันดำสิเป็นเป็นหนะอ,อนดำหน้าแข็งเนาะน้ำไมมต้มจืดเลยพี่นอ้องเวลาผ่านไปไว่าปานกี่ตัวพี่นอ้องเอ้ย ต้มจนมันบ่มีรสชาติคมหรือล่าเนาะหรือบบคมหน่อยๆก็ได้อิงตามความหมักของบุคคลสีเขียวคอโรฟิลจากธรรมชาติ ควันหมอระอุขึ้นมาแล้วพี่นอ้องถึงเวลาใส่ประเด็กนัวนัวประเด็กซี้ตรงตรงเนี่ยได้พี่น้องใส่แกงน้ำม้นี่อุ้ยแซ่บขนาดวันนี้แกงน้ำม้เพียวๆพ,พี่นอ้อง อย่างเดียวบ่มีแนวอื่นแปลกปนเดอ้อฝีมือแม่น้องข้อมเองพี่น้องรับรองความแซ่บแบบยุดปลาบ่วงบ่ได้เลยแถมนํำปลาลงอีก เวลาผ่านไปไววขนาดพี่น้องตอนนี้แก้งลรไม้กล้องเท่าเริ่มซุกแล้วแม่นังค่อมใส่แป้งนัวลงไปก่อนเนาะเพราะว่าเขาเบื่อเขาแม่นังค่อมนี่ซุกแล้วพี่น้องเลยพักขะนแยงเคี้ยวๆงามๆสดๆลงไปเลย เสียงฟดนี่บวอยากบรรยายเลยปุ้ยขากขนาดนะฮะบ่วงมาซิมก่อนพี่น้องเรียบร้อยแลวเด้อพี่น้องซุกแล้วซุกแล้วปุ้งหมอก่อนพี่น้องมาพี่น้องจริงค่ะ บอกันย่างที่ย่งอย่างไรยพียงใบหนึ่งใบสองเลยย่างเลจัดสันวันน่ะกินเผาสองคนพี่น้องมาเนี่ยเท่าแม่เพิ่นว่าวาเข้ามาแต่ห้าเราใหม่ลองได้นี่เพิ่นว่าห้าจะกินเขาแล้วเพิ่นว่าเออเพิ่อนลองได้นี่ถามเพิ่นว่าให้เอาลมณไม่สู่กินอยู่ลุมบ่เพิ่นว่าบวกินน้ำเนาะเพิ่นว่าอยากเสียหากินเองเพิ่นว่าห้าจะกินเขาแล้วใหม่ๆมาเด้อมาเด้อรอาเทียงๆพี่น้องโอ้ยอยากกินเขาแห้งขนาด นไม่สดๆอยาน่างกับสดๆอยาเครื่องเลย้าคแข่งกับสดๆม่แต่แนวสดไปเลยนี่หนูเว้นประเด็กี่น้องบสดถอดคอมออกจถือเง้ยเลยอะไรซดๆไม่ไม่ไม่นั่งนั่งปิดไม่ไม่ ตะคองม่ใเก็บมาใหม่ๆห่าวสดขึ้อย่งเยครับสภาบรรยากาศวันนี้กับว่าเพีองเลยเยอะจะพัลลนาเสือกระข้างพอเสือพีองอยากกินข้าแแต่งบินบบกข้างตอนหาหาหน่อไม้ในป่าพีอง ชอบไหมพี่น้องซื้อไหม่ใหม่เป็นไรพี่น้องเสียงเพื่อจะฟังอยู่บ่ได้ยินอยู่บ่เนาะพี่น้องเืียงจังใดวะอะไรอย่างเงี้ยเสียงเหมือนโ่เก่าก็เสียงใดแสดงความคิดเห็นมาในเด้อพี่น้องไม่ก็ธรรมดาพี่น้องไม่ไม่มไมมโมยะ <laughs> ูแม <laughs> ่นโฆษณาสินค้า่โาสินค้าบอกยี่ห้อี่ซื้อดิ ซื้อไปอย่างแนบมึงนากล่องมาไน้พี่น้องอยากกินขาวแห้งัน่ะตอนนี้เขาบอกว่เป็นบางส่งพี่น้องเลยตาไม่เคยผ่าจากกล่องเลย <c oughs> เนื้อมีแต่กล่องอย่างเดียว อันนี้เป็นเรื่องบุคลิกของไพร่าวล้านะพี่น้องจำนี้ตีเตียนกันบ่ได้ดแล้วอันนี้นะเหมือนตีพี่นน <c oughs> องเลยพรสวรรค์ของคนคนมีพรสวรรค์เนาะพรสวรรค์ของคนเาแต่แต่ละคนนี่สิบปคือก,กันเลยพี่น้องเอาบ่วงให้สบอแมงวนนันนี่ฮะคือมายากหนาทะวะคนเนี่ยมัแต่แต่กล่องกับปัจจุบัยกันเนาะไม่ซีสันเลย โอ้เมนเดเต้เพิ่อคอมแล้วแกพักหน่อยพอดูเนาะพักบ่งกำลังกินมันๆเลยพักละลายน้ำมันละลายเอาส่วนน้ำมันี่ก็จะจุนประเภทพักด้วยกันพี่น้องแป้งน้ำมันไหลนี่พี่น้อง น้ำไม่ไหลเนี่ยจะเป็นน้ำไม้ชนิดหนึ่งที่ว่าแซ่บกลัวน้ำไม้ไผ่ป่าเนาะน้ำไม้ไผ่ป่าน้ำไม้ภายป่านี่สูน้ำไม้ไหลบ่ได้อยากซ้ำกันกับอันซ้ำกันกับน้ำไม้สังเวยของเราพี่น้องความแซ่บแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเลยพอคอมมาอยู่นี่ก็เห็นอ่าข็เจ้าพิษกันยาน้ำไม้ไหลกันมี่ โอเมนผู้อื่นผู้ใกล้ดอกกันสิเท่ากับไก้ๆนี่แหล้วะไก่เนี่ยเสรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตรีอย่างเงี้ยแ่มไปทางนอกกับดอกได้พี่น้องลำตาแห้งขนาดจะได้อะนา จนได้น่าหิวคิวงอพี่น้องอหเสียงฟ้าห้องในเวลาความบันเทิงมาแล้วพี่น้องเลยอ่ะเวลามาฮามอนีกันขอโจ้ให้สมนียก่อนพี่น้องขอโจ้ให้สมนียก่อนพี่น้องเลยพี่ลาพี่น้องมาเพียงอยู่ในคลิปนี้พี่น้องเลยพอกันในคลิปหน้าส่หรับคลิปนี้ Valeu!